เฮ้ย นายชื่ออะไรอ่ะ เมื่อกี้นายเดินชนเรา ทำไมนายไม่ขอโทษ
เธอก็ชนเราเหมือนกันนี่ทำไมอ่ะ ก็เสมอกันหนึ่งหนึ่งไง
เสมอกันบ้านแกสิ หู อารมณ์เสีย
เอ้า
เฮ้ยเมื่อเช้าฉันเห็นแกคุยอยู่กับใครวะ
ก้อยทองนะสิ เมื่อเช้านะแกมันเดินชนฉันมันไม่ขอโทษฉันสักคำ
เฮ้ยทำไมเป็นคนแบบนี้วะไอ้เหี้ยเหี้ยมาก
ใช่ไหม
เออ
แล้วมันพูดว่าอะไรรู้ปะมันบอกว่าต่างคนต่างเดินชนกัน เสมอกันหนึ่งหนึ่งกี่ดูน่าโมโห
เออมันน่าโมโหมากมึงเหี้ยมากอีดอก
โนบิตะสูบลม
มึงมึงบูลลี่มันเหรอมึงบูลลี่
ทำอะไรกันจ้าสาว
ไม่มีตาเหรอคะ ไม่เห็นเหรอว่าทำอะไรอยู่
ๆอุ้ย เออว่าแต่กินขนมกับพี่ไหมจ๊ะ
ไม่กินของหมาค่ะ
อุ้ย แรงอ่ะ
เฮ้ยแซวเขาไปทั่ว
เออ กูจำได้แล้วอีคนนี้ เมื่อเช้าแม่งเดินชนกู อยู่ดีๆก็มาบอกให้กูขอโทษ กูก็งง ขอโทษอะไรวะ เออปะแม่งนิสัยไม่ดีอืมไป คนแบบนี้เราไม่คุยเขาหรอก เออพีคเรามีเรื่องจะบอก คือเราขอโทษนะ คือตอนนั้นที่เราเดินชนเธอแล้วไม่ขอโทษ
ไม่เป็นไร เราขอโทษเธอเหมือนกันนะ
ขอบคุณนะ มาเลยเราช่วย
แม้ช่วยแต่อีไม่ช่วยกูเลย
ทำไมอ่ะรถคอยเขาอยากช่วย
สองตัวน่ะ
ก็ก็ยกเองก็ได้
แหมสองคนนี้นี่
อ่ะ นี่ทองทิชชู่
ขอบคุณนะ มา
โอ้ยเจ็บตูด
อีพิก มึงตื่นสิวะอีเหี้ยอีพิกโอ๊ยมึงนอนอะไรนักหนาเนี่ย